สำหรับคนที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 02468 นะคะ ดวงครึ่งปีหลังนะคะของปี 2566 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างอะถ้าเป็นพลังงานของคุณอยู่ฟังให้จบ แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่หรืองมงาย เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดูดวงครึ่ง3 เดือนหลังนะคะ 3 เดือนหลังจากนี้นะคะ 499 บาทนะ ใครทันทักมานะคะ มาจองล่วงหน้ากันนะ มาดูกันนะคะไพ่10ใบนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้คือคนที่มีบุญสัมพันธ์ มีบุญวาสนาต่อกันถึงได้มาเจอกันนะคะไพ่10ใบนี้อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ3 4ขอให้โชคดีนะคะ5 6พอมีเองนะคะ ก็รับคำทำนายนี้เหมือนกัน7 8 9 10โอเค ขอให้ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะคะ ให้คนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย0 2 4 6 8นะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ความเฮงความปังรอคุณอยู่2ไม้เท้าว่าขนลุก นี่คือพลังงานของมี่ด้วยเช่นกันนะคะ2ไม้เท้าคือพลังงานนะคะของงานนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ครึ่งปีหลังคุณจะได้เดินทางต่างประเทศนะคะ เดินทางต่างประเทศท่องเที่ยวหรือไปทำงานนะคะ ท่องเที่ยวหรือไปทำงาน เป็นพลังงานนะคะที่ดีมากๆ ใครอยากไปทำงานต่างประเทศ ใครอยากเดินทางต่างประเทศคุณมีเกณฑ์ หรือนะคะ คนที่ทำงานออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์นะคะ งานของคุณปัง ครึ่งปีหลังปังแน่นอน มีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประเทศนะคะ ชาวต่างชาติ หรือว่าใครนะคะต้องการอยากจะมีคู่มีเพื่อนนะคะ หรือมีเกณฑ์นะคะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประเทศ ชาวต่างชาติ นี่คือพลังงานที่ดีมากๆในเรื่องของการงานนะคะ มีคนช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์นะคะ มีคนคอยให้คำแนะนำนะคะ คุณไม่โดดเดี่ยวแน่นอนนะคะ งานที่คุณทำนะคะ รายได้ของคุณมาจาก2ทางขึ้นไปนะคะ โอ้โห ขนลุก1เหรียญพลังงานของโชคลาภนะคะ พลังงานของการเงิน การได้รับโอกาสใหม่ๆ การได้รับเรื่องราวดีๆนะคะ ข่าวดี เนี่ยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อุ้ยพลังงานนี่ปังมากๆ โชคลาภมาแน่นอน การเงินครึ่งปีหลังดีแน่นอนค่ะ อู้ขนลุกมากๆ อะไรอีกนะคะ 9ถ้วย มีใครหวังมีใครอยากได้บ้านไหมนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้บ้านนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะมีใครฝันอะไรไว้นะคะความสุขความสมหวังความสมบูรณ์นะคะรอคุณอยู่ไพ่ดีมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไป6ไม้เท้า ปังจริงๆ <laughs> บอกเลยค่ะ คนที่ทำงานนะคะคนที่ทำงานอยู่นะคะงานคุณ ที่รู้สึกว่ามันเรื่อยๆเฉยๆนะคะหลังจากนี้ไปความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะคนที่ทำงานที่เป็นข้าราชการนะคะก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะการงานของคุณถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ อย่างไรแล้วสำเร็จนะคะความ อะไรที่คุณทำอยู่จักติดบอกว่า ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับการกระทำนะคะในเมื่อ ครึ่งปีก่อน6 เดือนแรก ของปีคุณมุ่งมั่นตั้งใจคุณพยายามคุณอดทน เนี่ยคือผลลัพธ์ที่คุณจะได้แล้วในเรื่องของการเงินการงานเพราะ The Empress ขึ้นมาคนอุปถัมภ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออำนาจวาสนาบารมีขึ้นมาหมดเลยโอ้ยขนลุกมากๆเดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาแล้วเหลือ Chariot เห็นไหมมีเกณฑ์ได้เดินทางมีเกณฑ์ได้เดินทางค่ะอุปสรรคต่างๆที่คุณฝ่าฟันมาครึ่งปีหลังคือความปังรอคุณอยู่อ่ะขอดูพลังงานของ การเงิน การเปลี่ยนแปลงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในที่ทำงานที่อยู่อาศัยอะไรไม่ดีนะคะปล่อยผ่านสิ่งดีๆรอคุณอยู่ครึ่งปีหลังอุ้ยบอกเลยปังมากๆไปรับคำทำนายเลยค่ะ